เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยใช้ธรรมนำหน้ามาตลอด งั้นธรรมที่ผมมีเนี่ย ผมไม่สำคัญเลยว่าจะต้องเป็นใครไม่สำคัญว่าจะต้องเป็นพลเอกประยุทธ์หรือเป็นพลเอกประวิตรหรือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือว่าเป็นพลเอกเปรมติณสูลานนท์หรือว่าเป็นพลเรือเอกสงัดชลออยู่ หรือว่าเป็น พลเอก ใครอะบิ๊กจอร์จ คงสมพงษ์
สุนทร
สุนทรคงสมพงษ์พ่อของบิ๊กแดง ที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติผมไม่สนใจ ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวผมมา จะรู้ว่า พี่นันอนันตตระกูลคนที่ผมรักเคารพมาก เป็นตัวแทนของพลเอก อิสรพงษ์หนุนภักดี บิดาของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ให้มาหาผมแล้วบอกว่าสนธิ ตุ๋ยเขาบอกว่าถ้าสนธิอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ย สนธิเอาอะไรเขาจะให้หมดผมบอกพี่นันผมมีเงินมีทองอยู่ พี่บอกเขาว่าผมไม่ต้องการเงินเขา แต่ขอให้เขาทำงานให้ดีเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่เพื่อพวกพี่ พวกรุ่นห้าด้วยกัน ผมยินดีสนับสนุนเขา จนกระทั่งเขาส่งคนมาจับตัวผม แล้วก็ในที่สุดแล้วจับผมไม่ได้เพราะผมไม่อยู่ ตำนานอันนี้หลายคนที่ติดตามผมจะรู้ดีเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ ด้วยเหตุนี้ ทุกวันนี้ที่สู้อยู่ผมสู้กับทักษิณชินวัตร ผมสู้กับทักษิณชินวัตรเมื่อปี 2548 ตั้งแต่ไม่มีใครกล้าสู้ทักษิณชินวัตร ท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังได้ ไปดูย้อนหลังได้พวกติ่งลุงตู่ทั้งหลายคุณไปดูได้ สมัยนั้นลุงตู่ยังเป็นแค่พันตรีหรือพันโทมั้ง เผลอๆอาจจะยังไม่ถึงในพันด้วยซ้ำ ยังเดินถือกระเป๋าให้กับอนุพงษ์เผ่าจินดาอยู่ แล้วยังถือกระเป๋าให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ ผมสู้ทักษิณ ไม่มีใครกล้าสู้ สุเทพก็ไม่กล้าสู้เนวินชิดชอบก็ไม่กล้าสู้ มิหนำซ้ำยังไปร่วมกับเขาเฉลิมอยู่บำรุง เรียงหน้ากันเข้ามา และมีใครบ้างในประเทศไทยที่โดนยิง200 นัดนะถ้าไม่ใช่ผม แล้วทำไมต้องยิงผมอ่ะ ก็ยิงผมเพราะว่ากลัว มวลชนที่ติดตามผมมา นี่คือตำนานที่ผมไม่อยากจะลงรายละเอียดแต่ต้องการเล่าให้ฟัง ต้องการเล่าให้ฟัง ผมไปเจอฮุนเซนมา เอารูปให้ดูแล้ว นะฮะ นี่ล่าสุดพบกันครั้งแรก ต้นเดือนเมษายน 2532 36 ปีที่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ 2-3 เดือนผมก็ไปเจอฮุนเซนมากรุงเทพ เจอกัน ผมเอาหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์ฮุนเซนดู ฮุนเซนก็ตั้งอนุญาตให้ผมตั้งสาขาอยู่ที่พนมเปญ หนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์ 2532 36 ปีที่แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ ผมแม่งกลายเป็นศัตรูของกัมพูชาไปละ จากการที่มานั่งดูฮะสนิทสนมกันมาก กลายเป็นสิงอมควันทั้งคู่สูบบุหรี่ใส่กันและกัน นะฮะ ฮุนเซนยังใส่เสื้อแขนสั้นสีขาว อันนี้ที่กรุงเทพมันน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตบางที่ใส่เสื้อนอก มาที่เมืองไทย วันนี้ผมกลายเป็นศัตรูของมันไปละ มีหนำซ้ำแล้วมันยังส่งคนมาฆ่าผมอีก ท่านผู้ชมครับ ทำที่ผมทำเนี่ย ผมไม่เคยเสียใจ ถามว่าผมท้อไหม มีอยู่บ้าง แต่ ไม่ทำให้ผมถอดใจ เพราะผมท้อเมื่อไหร่แล้วผมก็คิดถึงพ่อแม่ครูอาจารย์ผมซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ผมหลวงตามหาบัว ท่านเล่าให้ฟังมานานแล้วตั้งหลายครั้งหลายเรื่อง ทุกวันนี้ผมเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวที่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ท่านบ่มเพาะ ท่านสอนสั่งผม แล้วท่านก็พูดคำหนึ่งว่าสนธิให้เชื่อเราเถอะ สิ่งที่เราพูดนั้นไม่มีวันผิดเพราะสิ่งที่เราพูดนั้นมันคือธรรม แล้ววันที่ผมออกไปสู้กับทักษิณ ท่านอวยชัยให้พรผม ท่านผู้ชมหลายคนเป็นคนรุ่นใหม่ไม่เคยเข้ามาดูรายการนี้ท่านจำไม่ได้หรอกแต่คนรุ่นเก่าจะจำได้ บ้านพระอาทิตย์เนี่ยมีสนามหญ้า วันที่ผมประกาศศึกสงครามกับทักษิณชินวัตร หลวงตามหาบัวท่านส่งพระป่ามาเกือบร้อยรูปเกือบร้อยรูป ที่สนามหญ้านี้ มาสวดมนต์ให้พรผมพร้อมกัน เกือบร้อยรูป ผมน่าจะเป็นคนไทยคนเดียวมั้งในประเทศไทยที่มีพระป่า มาเยือนที่ทำงานเลยนะ แล้วมาสวด ผมสู้ทักษิณตอนนั้นเนี่ยตำนานผมมีเยอะ ผมเรียกประชุมพนักงานหมดทุกคนเลย ทุกคนที่นั่งอยู่นี่เป็นประจักษ์พยานผมได้ ผมบอกเฮ้ย พี่ต้องออกไปสู้แล้วนะ ถ้าเองอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ร่วมสู้พี่พี่ไม่ว่าเองลาไปเลย ลาไปเลย ก็ปรากฏว่ามีคนออกเหมือนกันแต่ออกไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ออกเพราะเรื่องอื่น ส่วนใหญ่แล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ร่วมมือร่วมใจกัน เวทีที่เกิดขึ้นที่มัฆวานเวทีที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลเวทีโน้นเวทีนี้ ก็มาจากทีมงานน้องๆทั้งนั้นแล้วก็ ท่านผู้ชมครับ28 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ไอ้เวทีที่ท่านเห็นเนี่ยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันก็ถูกบริหารจัดการโดยพวกน้องๆหลายคนที่บริหารจัดการในช่วงที่ผมสู้ทักษิณเมื่อ 28 ปีที่แล้ว เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว ชุดเดียวกันหมด หลายคนลาออกไปแล้วไปอยู่ที่อื่นเจริญเติบโตมีหน้าที่การงานใหญ่โตพอบอกว่าเฮ้ยเองมาช่วยพี่หน่อยได้ไหมบอกพี่จัดเวทีมาทุกคนมาหมด ไม่ขาดเลยแม้แต่คนเดียวทุกคนมาด้วยความตั้งใจและเต็มใจและสบายใจที่จะมาทำงานให้กับส่วนรวม นี่คือพวกผม นะ ผมโดนคดีมาตรา 112 กรณีที่ผม เอาคำพูดของดาตอร์ปิโดซึ่งสาธุมันเสียชีวิตไปแล้ว ออกมาเหยียดหยามหมิ่นประมาท ย่ำยี ศักดิ์ศรีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9 สิริกิติ์ ผมออกมาบนเวทีแล้วผมโทษนะฮะด่าอนุพงษ์เผ่าจินดา ด่าพัชรวาทวงษ์สุวรรณตอนนั้นอนุพงษ์เป็นผบ.ทบ.พัชรวาทเป็นผบ.ตร.ว่าให้พวกมึงสบายดีอยู่หรือมึงปล่อยให้คนอย่างดาตอร์ปิโดมาด่าพระราชินีได้ยังไง เผอิญผมไปทำพลาดเพราะว่าผมดันไปเอาคำพูดของไอ้ดาตอร์ปิโดมาบนพูดบนเวทีว่ามันพูดอย่างนี้นะ ผมก็เลยโดนนายสุภชัยใจสมุทร ไปแจ้งความสน.นางเลิ้ง สุภชัยใจสมุทรไปแจ้งความตามคำสั่งของนายเนวินชิดชอบ เจ้าของพรรคภูมิใจไทย ที่กำลัง ผูกเสี่ยวที่ผูกเสี่ยวอยู่กับทักษิณชินวัตร จนกระทั่งผมต้องหนีเพราะผมรู้ว่ามันต้องฆ่าผมแน่นอน พอผมหนีไอ้คนที่วันที่หนีไปแล้วเนี่ย คนโทรศัพท์เข้ามาในมือถือผมคนแรกคือสุริยสัยกตศิลาทั้งหมดนี้เป็นธรรมไม่ใช่เรื่องโกหกความจริงหมด พี่ครับ พี่ป๊อกคืออนุพงษ์เผ่าจินดา บอกว่าพี่อย่ามามอบตัวเลยเขาจัดการพี่แน่พี่หนีเถอะ มึงใช้กูหนีไปไหนสาย พี่ป๊อกเขาจะเอาทหารนำทางพี่ออกไปชายแดนพม่า วงเล็บคือผมคิดในใจนะไอ้สายมึงนึกว่ากูเป็นเด็กอมมือเหรอ ไอ้ป๊อกที่มึงสนิทด้วยมันจะฆ่ากู ใช้คนฆ่ากูที่ชายแดนมากูไม่ไป แล้วในที่สุด ท่านผู้หญิงจรุงจิต ราชเลขาธิการในสมเด็จพระนางเจ้า ก็ติดต่อแจ้งไปทางสุรเกียรติเสถียรไทยสุรเกียรติเสถียรไทยคือใคร คือบุตรเขย หลานเขยของท่านของสมเด็จพระนางเจ้าเพราะว่าหลานของสมเด็จพระนางเจ้าท่านผู้หญิงบุษบา เป็นน้องสาวสมเด็จพระนางเจ้าเป็นน้องสาวลูกสาวของท่านผู้หญิงบุษบาแต่งงานกับสุรเกียรติเสถียรไทย แจ้งไป ทางคุณปีมาลากุล ปีบอกสนธิอยู่ที่ไหนติดต่อหน่อยได้ไหม ผู้ใหญ่เขาเป็นห่วงความปลอดภัย เขาโทรศัพท์ไปให้ พลโทประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งตอนนั้น ให้มาดูแลปกป้อง เอาตัวกลับไปที่บ้านไม่ต้องกลัว แล้วก็พลโทประยุทธ์โทรมาคุณสุริครับผมประยุทธ์จันทร์โอชาครับ คุณที่อยู่ที่ไหนผมอยู่ที่จุดจุด กลับบ้านได้เลยเดี๋ยวผมจะเอา คนไปรอรับไม่ต้องกลัวใครทั้งสิ้น นี่ไงท่านผู้ชม ไอ้ที่คุณเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะ ไอ้หัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆไอ้คนโน้นคนนี้ เจ้าของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย กับผมแล้วผมเนี่ยผมถือพวกนี้ของปลอมทั้งนั้น ของตกรุ่น ของด้อยคุณภาพ เอามาหลอกประชาชนและขายว่าตัวเองมีคุณภาพ ท่านผู้ชม หลับตาวาดภาพสิ ผมโดนมาขนาดไหนแต่ผมไม่ท้อเพราะผมใช้ธรรมนำหน้าเพราะฉะนั้นธรรมมันจะต้องอยู่กับตัวเราเองต่อไป ผมจะไม่ถอยเลย เรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดบนเวที จะเวทีเมื่อ 20-30 ปีแล้วหรือเวทีวันที่ 28 มิถุนายนมันเป็นธรรม แล้วผมไม่ต้องอับอายขายหน้าอะไรทั้งสิ้น แต่ผมให้คำมั่นสัญญาว่า เพื่อเห็นแก่คนที่โทรมาขอร้องผมหลายท่าน บอกว่าปล่อยลุงตู่ให้ทุกคนไหมผมไม่ยุ่ง แต่วันหนึ่ง ผมขอสงวนสิทธิ์ผมจะเอาความจริง เรื่องลุงตู่มาเปิดเผยให้ฟังแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจผมหน่อยผมไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีความเลว แต่ผมมั่นใจ ว่าผมเป็นคนที่เลวน้อยที่สุด และอะไรถ้าผมเลวผมทำผิด ผมเป็นคนยอมรับผิด อย่างน่าชื่นตาบาน ผมไม่ถอยผมไม่หนีเหมือนทักษิณหนีไป17 ปี ท่านผู้ชมครับ เราทำความเข้าใจกันตรงกันนะฮะเรื่องนี้ หลายท่านผู้ชมที่เคยติดตามผมมาจะจำเรื่องนี้ได้ เอาละท่านผู้ชมครับ เรามาเรื่องของเรื่องดีๆที่เป็นเรื่องเป็นสิริมงคล ท่านผู้ชมครับผมเอารูปเด็กคนนี้ให้ดู ชื่อเล่นชื่อป้อง บรรณวิทย์ นามสกุลลิ้มเลิศวาที นี่สมัยเด็กๆ บรรณวิทย์ป้องเนี่ยเขาเรียกผมกง เพราะคุณพ่อเขาคือยุทธยงลิ้มเลิศวาที เด็กคนนี้ เจริญเติบโตมาที่มีพ่อที่ดีมีแม่ที่ดี ยุทธยงเป็นคนที่รักชาติรักบ้านรักเมืองเป็นคนแซ่ลิ้มเหมือนผมลิ้มเลิศวาที เป็นคนนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่กับผมมาตั้งนานแล้วหลายสิบปีแล้วแต่ก่อนเคยอยู่ช่องสาม แล้วออกมารู้สึกจะรุ่นเดียวกับแอนว่า
ใช่ครับ
ออกมาพร้อมกับออกมาก่อนแอน
ก่อนแอนจินดารัตน์
จินดารัตน์แอนน้องแอนจินดารัตน์ที่พวกเรารู้จักกันดีก็เคยอยู่ช่องสามมาก่อน นะฮะ ทำไมผมต้องเอาป้องมาพูดให้ฟัง หมีเนี่ยคือยุทธยงเนี่ย ทั้งผัวทั้งเมียเป็นคนดีมาก มีลูกชายสองคน คนโตชื่อปั้น จบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ ส่วนคุณน้องชื่อป้องปัณวิทย์ ป้องปัณวิทย์เนี่ย ก่อนที่เด็กสองคนนี้จะเกิดผมรู้จักพ่อกับแม่เขาดีแซ่ลิ้มเหมือนกัน นะฮะ หมีเนี่ยจบเอกประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์ นะฮะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำงานกับผมตั้งแต่ปี32 36 ปีที่แล้ว นะฮะ2545หมีแต่งงานกับภรรยาผมไปเป็นประธานในงานแต่งงาน นะฮะนี่ฮะ พูดในงานแต่งงานเขา ท่านผู้ชมจำเสื้อตัวนี้ได้เปล่า เคยเห็นผมใส่ไหม ท่านผู้ชมเสื้อตัวนี้เนี่ยผมใส่ตอนนั้นปี 2545 กี่ปีแล้วล่ะ68ใช่ไหมฮะ23 ปีแล้วท่านผู้ชมยังอยู่กับผมเลย ทีนี้ น้องป้องเนี่ย ได้ไปเรียนสาธิตโรงเรียนอินเตอร์สาธิตเกษตร ภาคภาษาอังกฤษ ด้วยความกรุณาของอาจารย์จงรัก พอเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วพอจบม.3 ก็เลยไปสมัครเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่เมืองเซาชิง มณฑลเจ้อเจียง ชื่อไฮ เลียง International School นี่ฮะ น้องป้อง น้องป้องคนกลางหน้าตาดีไหม ที่ผมพูดเรื่องนี้มาขึ้นมาฟังเนี่ยทำไม ผมต้องการยกตัวอย่างน้องป้อง แล้วยกตัวอย่าง คน ที่เลี้ยงลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุทธยงที่เป็นพ่อแล้วภรรยาเขา เลี้ยงลูกดีมาก นึกดูหน้าตาบ้องแบ้วเลยสมัยที่ยังผูกหัวอยู่ ตอนผมประท้วงอยู่ นะฮะ น้องป้องเนี่ยจบ ไฮสคูลแล้วที่จีน ท่านผู้ชมปรากฏว่าอะไรไหม นี่น้องป้อง เขาสมัครเรียนปริญญาตรี เขาสอบ IELTS ภาษาอังกฤษได้ 8.0 ท่านผู้ชมครับ เขาสอบ SAT ท่านผู้ชมที่มีลูกแล้วกำลังเข้ามหาลัยก็รู้ใช่ไหมว่า SAT คืออะไร SAT คะแนนเต็ม 1,600 น้องป้องได้ 1,460 เขาสอบ AS and A level ได้ระดับ A A A ตัวเล็กแล้วก็ A ตัวใหญ่ นะฮะ เขาสอบ IEPQ คือทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเงื่อนไขการที่จะวัดระดับเด็กที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัย IEPQ คะแนนเต็มได้หมด ปรากฏเขาสมัครเรียนหนังสือปรากฏว่าเขามีคนที่บริษัทโรงเรียนต่างๆที่รับเข้ามาทั่วโลก ให้เข้าได้หมดเลย โรงเรียนที่มีชื่อในอเมริกาในอังกฤษ รับมาหมด รวมทั้งโรงเรียนในประเทศจีนด้วย นะฮะ โรงเรียนประเทศจีนนะฮะ ที่รับมารับเขามีปักกิ่งมหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชิงหวา มหาวิทยาลัยฝูตั้นเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้เจียวทงมหาวิทยาลัยฮ่องกง มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ฮ่องกงโรงเรียนพวกนี้ อยู่ในอันดับ top 10 ของโลกเลยนะท่านผู้ชมครับ รวมทั้งฮาร์วาร์ดทั้งเยลพวกนี้ น้องป้อม ตัดสินใจเรียนที่ชิงหวา มหาวิทยาลัยชิงหวาประเทศจีน ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมเบอร์เคอจีนหรือบ้าจีนแต่ว่าน้องป้องเป็นเด็กฉลาด เขารู้เลยว่าอนาคตของโลกเนี่ย ประเทศจีนต้องเป็นใหญ่ ยุทธยงก็รู้ผมก็รู้ ก็มีคนไม่รู้เช่นกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่รู้ นี่คือเด็กคนหนึ่ง ซึ่งในระดับนั้นเรียนเก่งขนาดนั้นเนี่ย สิ่งที่ลูกพวกไฮโซทั้งหลายชอบคือ อังกฤษอเมริกา อยากไปนิวยอร์กถ้าไปเรียนบอสตันก็เรียนบอสตันยู ถ้าไปนิวยอร์กถ้ามีเงินแล้วคะแนนดีก็เข้าโคลัมเบียเพราะมันแพงชิบหายเลย หรืออาจจะได้เข้าฮาร์วาร์ดก็ไปชู หัวโอ้อวด แต่น้องป้องไม่ได้สนใจพวกนี้น้องป้องสนใจชิงหวาเพราะชิงหวาเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของจีนและ1 ใน 3ของโลก ผมต้องชมน้องป้อมและผมต้องชมพ่อและแม่เขา ก่อนที่ออกมารายการนี้ผมพูดไป กับพวกเด็กๆพวกน้องๆพวกคุณสุวิชาเพียงด้าเนี่ยนั่งขวามือผมบอกว่าเฮ้ย สมัยนี้นี่นะ มีลูกดี เรียนเก่ง แม่งเป็นเรื่องเป็นสิริมงคลในชีวิตเลย ถึงจะเรียนไม่เก่ง พอไปได้แต่ขอให้ดี น้องป้องเป็นเด็กที่ดี เชื่อฟังพ่อแม่ เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก จากสาธิตเกษตรไปจนถึงโรงเรียนอินเตอร์ที่ ประเทศจีน เรียนอินเตอร์ประเทศจีนเนี่ยน้องป้องได้ทุนหมดเลย 100% เพราะลำพังไอ้หมีเนี่ยคงไม่มีปัญญาจ่ายให้ เรียนจนจบ แล้วก็เข้าชิงหวาก็น่าจะได้ทุนเช่นกัน ท่านผู้ชมครับ เมื่อเราดูน้องป้องแล้วเนี่ย เรามาดูเด็กไทย มันหดหู่ใจ หดหูใจไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่หรอกหดหูใจเพราะว่าระบบมันไม่ให้ นี่อาจารย์วัชรวี อาจารย์เอ ดร.เอ มาประกาศว่าจะตั้งมหาลัย AI ขึ้นมาแล้วเป็นแห่งแรกในโลกในประเทศไทยซึ่งผมดีใจด้วย แต่ผมอยากจะเรียนผู้มีอำนาจ ว่า AI Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์นั้น มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องอยู่ในโลกนี้ สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ ประเทศจีนเขาเริ่มฝึกเด็กเรียน AI ตั้งแต่อนุบาล เมืองไทยไม่ต้องหรอก เอาแค่เริ่มเรียน AI ที่ม.ปลาย 4 5 6 ผมก็ดีใจตายห่าแล้ว แล้วนี่เราได้อดีตรัฐมนตรีที่ลาออกไปแล้วไปเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งเป็นญาติกับคุณเนวินชิดชอบพลตำรวจเอกเพิ่มพูนใช่ไหม ชิดชอบ อยู่กระทรวงศึกษา อยู่มาตั้งเป็นปี 2-3 ปีแล้ว คิดอะไรไม่ออกเลยนอกจากคิดขายเอาของงบประมาณไปซื้อ iPad แจกเด็ก ท่านผู้ชมคุณภาพของผู้บริหารชาติ ของจีนกับเราแม่งแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหว เวลาผมไปประท้วงขึ้นไปพูดเป็นเวทีวันที่ 28 เนี่ย ผมเนี่ยช้ำใจมากแต่ผมยังไม่พูดเพราะเรื่องมันเยอะเหลือเกิน ไอ้ระบบการเมืองส้นตีนทุกวันนี้เนี่ยแม่งไปไหนไม่รอด และอย่ามาหาว่าผมยุยงทหารปฏิวัตินะ ไอ้พวกทหารปฏิวัติเมื่อไหร่ยังปฏิวัติเพราะว่าพวกเราไปส่งเสริมมันฮึกเหิมปฏิวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ถีบหัวเราทิ้ง แล้วมันก็เอาอำนาจทั้งหมดนี้มาอยู่กับตัวมัน ผมไม่ต้องการ แต่ผมไม่ต้องการระบบการเมืองที่มันเลวทรามต่ำช้าทุกวันนี้ มันเลวทรามยังไง วันนี้แพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่ง ให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ เสือกมีวิชามารกักตัวเองไว้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมเพื่ออะไร เพื่อได้มีสิทธิ์ที่จะนั่งเพียงแต่เปลี่ยนจากนั่งหัวโต๊ะมาเป็นนั่งในโต๊ะ และไอ้หัวโต๊ะคือใครล่ะ คือสุริยะมือเหล็กสุริยะพระรามสอง เด็กในคาถาลูกน้องในคาถาของทักษิณชินวัตร สรุปง่ายๆแม้ไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าคนที่เป็นเลขานายกรัฐมนตรีก็คือหมอมิ้งหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดช ซึ่งเป็นคนสนิทของไอ้หมอสรณะ ที่คุณภาพคุณสมบัติไม่ผ่านกสทช.ผิด เขาจับได้จับโป๊ะได้ยื่นเรื่องไปให้โปรดเกล้าให้ออก ไอ้หมอมิงก็เก็บเอาไว้ในลิ้นชัก ท่านผู้ชมเชื่อตามผมว่าในสุดแล้ววาระการประชุมครม.ในที่สุดแล้วว่าจะเอาเรื่องอะไรเข้าบ้าง ต้องผ่านบ้านจันทร์ส่องหล้าก่อน ใครนั่งอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็คิดดูเองแล้วกันเฮ้ยเรื่องนี้เอาเข้าเรื่องนี้ต้องบอกงี้นะเรื่องนี้ต้องแก้ไขงี้ทุกอย่าง นี่คือการเมืองเมืองไทยไงท่านผู้ชม นี่คือการเมืองเมืองไทย ท่านผู้ชมใจผมเชื่อแล้วก็ ผมเบื่อจริงๆ ท่านผู้ชมหลายคนเจตนาดี ผมเข้าใจดีผมไม่ว่าท่าน บอกว่าคุณสนธิน่าจะตั้งพรรคการเมืองนะ อยากให้คุณสนธิเป็นนายกอยากให้อาจารย์ปานเทพเป็นนายก กรุณานะครับ ผมแค่คิดผมยังสะอิดสะเอียนเลย ตั้งไว้ทำไม ไอ้ระบบระยำแบบนี้ กกต.แม่งก็ซื้อได้ ใช่ไหม ทุกจุดองค์การอิสระแม่งซื้อได้หมด เรือหายกันมาทั้งประเทศเลยมาเป็นปีๆแล้วไม่มีใครแก้ไขเลยแม้แต่เดียวแล้วจะให้ผมว่าตั้งพรรคการเมืองมาแข่งกับใคร มันต้องหาทางสร้างระบบทางการเมืองใหม่ ซึ่งประชาชนจะต้องมีส่วนร่วม แล้วกีดกันทหารออกไป ส่วนมันจะมายังไง ผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่า ถ้าประชาชนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเห็นด้วยกับแนวทางของผม เราช่วยกันเปล่งเสียงเรื่องพวกนี้ออกไปให้เยอะๆ ท่านต้องเลิกคิด ว่าเดี๋ยวถ้าลงพรรคการเมืองแล้วลงนายกแล้วลงผมจะทั้งบ้านจะเลือกท่านเลือกไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะระบบมันจะไม่ให้คนที่มีความสามารถขึ้นไปเป็นใหญ่ได้ เพราะระบบมันไปด้วยเงินเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมครับ ขอโทษทีนะฮะ กี่นาทีละ
46 นาทีครับ
ผมว่าผมไม่ค่อยสบายนะวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพูดทีไรองค์ลงทุกที พอกันก่อนแค่นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยววันศุกร์นี้มีเรื่องสนุกมากอย่าเพิ่งพลาด นะฮะนี่วันพุธละมะรืนนี้ท่านก็ได้ฟังเรื่องราวที่ลึกซึ้ง และผมจะจับโกหก คนอย่างเช่นช่อพรรณิการ์รังสีมันโรม เรื่องในวันเฉลิม ผมมีข้อมูลให้หมดทุกอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าไอ้พวกนี้แม่งปั้นน้ำเป็นเท็จ เพื่อมาโจมตีทหาร อะไรทหารทำถูกแม่ทัพภาคสองทำถูกพวกเราพร้อมจะสนับสนุน แต่ถ้าจะเข้ามาเพื่อยึดอำนาจแล้วถีบพวกเราออกไป เพื่อยึดเองผมไม่เล่นด้วย เอาแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะแล้วก็ถ้าผมลาไปโดยที่ไม่บอกว่าผมจะเล่าเรื่องโจ๊กหรือเปล่าเนี่ยจะหงุดหงิดกันไหมเนี่ย
ทวงครับคนทวง
ทวงหา
ทวงขอโจ๊กครับ
หญิงเอาเอสเปรสโซ่มาด้วยดิ
เขามากันใหญ่เลยครับ เล่าโจ๊กให้เล่าโจ๊ก
เอาท่านผู้ชม ระหว่างรอเอสเปรสโซ่จากหญิงเขา หญิงนี่ก็เป็นแม่ผู้ช่วยแม่บ้าน